ผมบอกก่อนนะ อันนี้แบ่งครึ่งโต๊ะเลยนะ
อ่ะ
อันเนี้ยฝั่งคนดี
อ่ะ
อันเนี้ยผมใช้ว่าฝั่งคนชั่วเลย
พี่หนุ่มเนี่ยเขากุมความรักของพี่แก้วไว้เยอะ ก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าเอ้ยทำไมวันนี้ดูอาการรวนๆเข้าข้างเข้าข้าง
เอ อ
นี่บอกคนมันผิดจริงอ่ะเออมันเออ
ไม่
ถามจริงนี่เข้าข้างลิลลี่ป่ะ
ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยไม่ค่อยอะไร
เลยต้องช่วยเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่ใช่บางอย่างก็อาจจะชี้แต่ให้เขาพูดได้แต่ให้เขาพูดได้
แต่อะไรผมเห็นคุณมอง
พี่ก็ผมไม่ได้มองเลยแต่ว่าสายตาผมผมมองพี่ผมก็ผ่าน ขาเขานิดหน่อยพี่หนุ่มก็มองอ่ะ
อ่ะพี่หนุ่มก็มองด้วย
พี่หนุ่มก็เหลือบมอง
เนี่ย
พี่อย่าเลย
อันนี้ไม่ยอมโดนคนเดียว
ใช่ไหม
ขายเพื่อนด้วย
แก้วมองตลอดเวลาทีมงานก็บอกเดี๋ยวเพย์ภาพไหมเพย์ภาพไหม
ไม่
มีไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกล้ามองหน้าเวลาผมคุยกับใครผมก็เลยมองต่ำๆไม่ไม่นี่คือนิสัยในผมจริงๆ
ก็เลยมองขาเขา
ไม่แล้วน้องเขาใส่ใส่กระโปรงสั้น
ใส่กระโปรงสั้น
มันก็พูดจริงๆแต่ว่าไม่ได้เจตนาอย่างนั้นเลย
ไม่ได้มีความคิดอย่างนั้น
ไม่ได้มีความคิด
มันก็มืออ๋ออ๋อน้อง
ฟ้าผ่าไหมฟ้าผ่าไหม
จริงๆ
แล้วทำไมเราไม่มองมือเขาอะมองมือเออมอง
เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องเถอะ